สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ YOUWIN RANGER นะครับผม
วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ Cony Soda NFT นะครับผม ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ มันตึงแค่ไหนนะครับผม นี่ครับผมใส่เกียร์ตามนี้นะครับเพื่อนๆ เคยรีวิวไปหมดแล้วนะครับ ดาบไกทองนะครับผม โจมตีกาย cooldown โดนทักษะนะครับ สร้างความเสียหาย 1,000% นะครับ แล้วก็ ตรงกลางใส่เป็นชุดตัวตลกเกียร์วิ่งนะครับ ช่องหลัง เข็มขัดนะครับผมจันทานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยครับผม เปิดโซดาซ่ายกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับ ยกเลิกการฟื้นฟูพลังชีวิตอย่างต่อเนื่อง สร้างความเสียหาย 2,000% ด้วยนะครับ โจมตีทำให้กระเด็นถอยหลัง skill เสริมนะครับ สร้างความเสียหาย N% ของพลังโจมตีพื้นที่นะครับ บวก 1,166 นะครับผม อันนี้ของดาบไกทองนะครับ ต่อไปเป็นโซดาพุ่งนะครับ เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ 30% นะครับ 7 วินาที เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ 60 นะครับผม skill เสริมนะเพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ N% บวก 17% นะครับ โอ้โห สร้างร่างโคลนนะครับ อันนี้ ต้านการต้านทักษะมืดนะครับ มีโอกาสทำให้การต้านทักษะศัตรูธาตุมืดนะครับผม ไม่มีผลเมื่อโจมตีนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ อันนี้ต้านการต้านทักษะนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูครับ อันนี้ last attack นะครับ โจมตีครั้งสุดท้ายนะครับ เรามาดูเลยนะครับว่าโซนี่ ไม่ใช่โซนี่ครับ ลิ้นรัวครับ Cony NFT นะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่า เดี๋ยวผมมา test ในด่านให้ดูนะครับ 396 นะครับเพื่อนๆ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน แชมเปญนะครับ ไปเลยครับผม เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ใส่อัปเกรดธาตุสุดๆนะครับ ดาบไกทอง มาดูนะครับ บอสนกออกมาแล้วนะครับ ปล่อยแชมเปญไปครับผม ไปครับไปยิงไปแล้ว ยิงไปแล้ว ยิงไปแล้วครับ ยิงไปแล้ว ยิงไปแล้ว ยังไม่เปิดโซดาซ่า เปิดโซดาซ่าเรียบร้อยหายไปแล้ว โอ้โห มีเกียร์วิ่งครับ ยิงหายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด่านต่อไปกันนะผม อีกทีหนึ่งแล้วกันครับ เอาให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะครับ ไปครับ มาเดี๋ยวมาดูบอสนกอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมรอระยะสักครู่นะครับ มาแล้วครับมาแล้วบอสนกปึ๊บ ยิงครับ damage ธรรมดาอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวดูเปิดโซดาซ่านะครับ ผัด ตึ้มโอ้โหเรียบร้อยครับ อัปเกรดธาตุโอ้โหสวยมากเลยครับ skill สวยมากนะครับสำหรับ Cony Soda ลูกรักเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอีกด่านกันนะครับผม 408 นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวมา test ในด่าน 408 นะครับ ข้ามหลัง ผมว่าจริงๆ skill เนี่ยข้ามหลังยันป้อมเลย <laughs> ยันป้อมของอีกฝ่ายเลยครับมันรุนแรงมากนะครับมีอัปเกรดธาตุเนี่ยโอ้โหเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม โอ้โหยิงยังด้านหลังเลยครับนี่โอ้โหนั่นน่ะลอยขึ้นหมดนี่ครับหายหมดนะครับ และยิ่งมีอัปเกรดธาตุด้วยนะครับไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวดูนะครับ หายหมดครับยัน map ครับ <laughs> ยิงถึงหลัง map ครับ หลังป้อมกันเลยนะครับเป็นไงบ้างครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ ไปกันต่อครับผม อีกทีหนึ่งครับผมเดี๋ยวเอาเห็นอีกรอบนึงครับ เผื่อใครจะหาเทรดมาเล่นนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ เผื่อใครมีตัวโซดาตัวนี้แต่ว่ายังไม่มี เกียร์วิ่งนะครับอาจจะลงทุนวิ่งหาวิ่งมาใส่นะครับผมเกียร์วิ่งโอ้โหเป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไงบ้างยิงไปแล้วครับ ยิงไปโอ้โหเรียบร้อยยังไม่ทันออกมาเลยหายหมด ผมนี่คิดไม่ผิดเลยนะครับที่เลือก Cony แชมเปญนะครับผม ไม่มีผิดหวังนะครับ ไว้ใจได้แล้วเวลาเล่น PVP บนลีกตำนานนะครับ เดี๋ยวมาดูด่าน 444 กันบ้างครับผม สำหรับ Cony NFT นะครับ ส่วนตัวผมว่าตึงที่สุดใน NFT แล้วนะครับตัวนี้ มาครับมาครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับเปิดโซดาซ่าเรียบร้อยครับลอยขึ้นเลยครับ เหลือแต่วิญญาณอันนี้ last attack เห็นไหมครับโอ้โหสุด เรียบร้อย นี่ครับเห็นไหมเห็นไหมยันป้อมเขาเลย ยิง damage ยันป้อมเลยนี่ครับหายหมดครับยังไม่ทันออกมาเลย โอ้ยออกมารัวๆรัวรัวรัวลิ้นรัวแล้วครับ สวยมากเลยครับ skill สวยมากนะครับ ไปครับผม คราวนี้เดี๋ยวเราจะมา test ระหว่างโซดากับโซดานะครับ นี่ครับยูวินนะครับอันนี้คือ ID รองของผมนะครับอีก ID หนึ่งนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมต้องใส่อนูบิสเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมัน test ไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะโดนป้อมอีกฝั่งหนึ่งเอานี่ครับ อันนี้ ID ลองใส่ปืนคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์นะครับผม เกียร์วิ่งเหมือนกันนะครับมีเกียร์วิ่งเหมือนกันแล้วก็ช่องหลังใส่เข็มขัดประกายเหมือนกันนะครับจันทานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ยูวินเนี่ยครับ ID ลองนะครับผม ส่วนที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้คือ L40 นะครับ ID หลักนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับโซดาปะทะโซดานะครับใครจะอยู่ใครจะไปกันนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ มา มาครับอนูบิสอีกฝั่งมาแล้วยิง ยิง ยิงโอ้โห รู้เรื่องเอาใครจะอยู่ใครจะไปครับมาดูกัน โอ้โหอนูบิสของเขาถึงหน้าบ้านเราโอ้โหเป็นไงครับดาบไกลทองปะทะปืนคริสต์มาสนะครับ L40 ปะทะ L5 นะครับ ID หลัก ID รองนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับไป ไปหายยิงหาย ยิงหาย คูณ2ไปเลยครับผม ไปครับไป โอ้โห damage รุนแรงทั้งคู่นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมว่าถ้าใส่เป็นดาบไกลทอง มันสร้างความเสียหายเพิ่มอีก 1,000% นะครับลงพื้นที่นะครับผมว่าโอเคนะครับแต่อีกตัวหนึ่งก็กำลังจะทำให้เรา ไม่ไหวมาต่างคนต่างพัดนะครับเดี๋ยวมาดูเลยครับใครจะอยู่ใครจะไปนะครับโซดา2ตัวนะครับ กินกันไม่ลงนะครับอย่างนี้ ยื้อเวลาอ้าวเราไม่ไหวนะครับอาจจะอยู่ที่บอทนะครับผมเดี๋ยวมาขอลอง test อีกทีนะครับ อันนี้ตาที่1เราแพ้นะครับผม ตาที่2นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ลุยแล้วครับลุยเลย มาครับไป ไปครับไปครับไปเร็ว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 ยิงใครเปิดโซดาโอ้โหอีกฝั่งหนึ่งเปิดก่อนนะครับโอ้โห รุนแรงมากหงายเลยโซดาไอดีละโอ้โหเป็นไงครับ ไปครับอนูบิส โอ้โหมีอนูบิสกั้นอยู่นะไป โอ้โหอีกฝั่งยิงแบบโหดมากนี่ของเราแต่ ของเราใส่ดาบไกลทองนะครับอีกฝั่งปืนคริสต์มาสเป็นยังไงบ้างโอ้โหของเราน่าเละ โดนปืนคริสต์มาสเละเลยครับ last attack ด้วยโอ้โห ดูฝั่งตรงข้ามนี่ครับ last attack เอาครับไม่แน่ครับตานี้สูสีครับเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ยิงครับเปิดโซดาซ่าลุยครับผม โอ้ย last attack last attack ต่างคนต่าง last นะครับเดี๋ยวมาโอ้ย ไปนะครับ โอ้โหอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ จะเกิดอะไรขึ้น โอ้โหปืนคริสต์มาสก็อย่าไปดูถูกเขานะครับ รุนแรงเหมือนกันนะครับมีเกียร์วิ่งอัปเกรดเหมือนกันนะครับมาดูผมอยากรู้เหมือนกันใครจะอยู่ใครจะไปครับรอบนี้ ไปโอ้โหเรา เขาพัดมาแล้วครับบอท พัดมาครับ โดนแช่นะครับเราอมตะก่อนนะครับตอนนี้ ไปครับโอ้โห เรายังไม่พายุสวนนะครับไปเลยครับไป เอาแล้วเมื่อกี้เราแพ้ตานี้เราไม่ยอมครับดาบไกรทองขอเอาคืนครับ ไปครับโอ้เรียบร้อยแน่นอนตานี้ปืนคริสต์มาสเอาไม่อยู่นะครับ สร้างความเสียหายลงพื้นที่ 1,000% นะครับ สุดยอดนะครับแพ้1ชนะ1นะครับ กินกันไม่ลงนะครับ ID หลัก ID รองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของ L5 นะครับ YWU Win นะครับ ID รองของเรานะครับโอ้โหของ8ดาวเกียร์วิ่งครบๆนะครับนี่ครับตัวเมตาทุกตัวครับไม่พลาดสักตัวหนึ่งครับ นี่ครับโอ้โหโซดานะครับปืนคริสต์มาสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ โอ้โหเนี่ยครับหลบร้อยต้านร้อยนะครับ เมื่อกี้เราแพ้ไปตาหนึ่งนะครับผมส่วนตัวผมว่าแรงทั้งคู่นะครับแต่ว่าใจผมจะเชียร์ไปทางด้านดาบไกรทองมากกว่านะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ คอนเทนต์โซดาทั้งคู่นะครับ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าใครจะเป็นโซดาที่แท้จริงนะครับเลยเอามา test ให้เพื่อนๆดูนะครับผมก็อยากดูไปด้วยนะครับโอ้โหมันเลยครับผม คราวหน้าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับลืมครับลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง YOUWIN RANGER ด้วยนะครับผมคราวหน้า คอนเทนต์อะไรเดี๋ยวฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ